เปิดดวงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีตุล ได้เฮดังๆเพราะได้ทั้งโชคและเงินมาลุยๆเกินปุยมุย สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกตเทวากันครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลของเดือนกรกฎาคมครับดาวจรเดินดีมากครับเรียกว่าสดใสแน่นอนครับเดือนนี้นะและที่เฮดังๆนอกจากดาวเดินดีแล้วครับยังมีดาวมฤตยูครับที่ย้ายลัคนาราศีแล้วครับนี่ครับทำคลิปไว้แล้วหน้าปกแบบนี้ฝากลิงก์ไว้มุมบนขวามือแตะเข้าไปฟังก่อนได้นะครับแล้วมาฟังคลิปนี้ต่อโอ้โหจะยิ่งดีเลยนะครับตรงนี้ อ่าทีนี้เราก็มาดูกันครับตัวเราจะเป็นเช่นไรครับ ตัวเราครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราย้ายวันที่สิบสี่กรกฎาคมครับจะย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วอดทนอีกนิดหน่อยอาจจะมีอะไรติดๆขัดๆบ้างหรือทำอะไรเนี่ย ในครั้งแรกไม่สำเร็จต้องมีแผนสำรองซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหาเยอะหน่อยในช่วงต้นเดือนหรือก่อนวันที่สิบสี่แต่หลังวันที่สิบสี่ดาวประจำตัวอยู่ในภพสุภะแปลว่ามีเป้าหมายจะประสบความสำเร็จจะมีเกณฑ์เดินทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ จะมีชื่อเสียงจะมีงานมีเงินเข้ามาก็ได้ครับเรียกว่าอยู่ในมุมที่ดีเลยก็ว่าได้สุขภาพร่างกายหายเจ็บหายป่วยดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เห็นไหมครับกลางเดือนไปแล้วนี่ยาวๆเลยนะถึงเดือนกรกฎาสิงหาเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เรื่องเงินครับก็โดดเด่นไม่แพ้กันที่บอกว่ารวยเกินไปไหมนั่นก็คือดาวอังคารดาวการเงินเราครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนาอยู่ยาวๆเดือนกรกฎาทั้งเดือนแปลว่ารับเต็มๆเนื้อเนื้อเน้นๆครับก็เลยต้องเฮกันดังๆนะครับ ดาวอังคารได้มาจากความรู้ความสามารถความขยันกล้าแข็งขยันทำไปเลยนะพักน้ำแรงเหนื่อยหน่อยแต่ได้ดีนะครับดาวอังคารอยู่กับดาวราหูคู่ธาตุลมแปลว่าจะมาเร็วจะได้ไว จะมากันพุบพับเลยเพราะนั้นทำดีๆเลยนะครับตั้งใจสองร่วมกับดาวราหูคือดาวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีก็ได้เช่นเดียวกันหรือหุ้น ใครทำหุ้นหุ้นที่ถูกกฎหมายนะไม่ได้เกี่ยวกับคริปโตไม่ได้เกี่ยวกับบิตคอยน์นะครับอันนั้นคนละเรื่องนะครับอะไรที่มันเชื่อถือได้รองรับได้ถูกกฎหมายมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองครับ แต่ก็ฝากหน่อยแหละอย่าไปทำอะไรที่มัน ไม่ดีเช่นการพนันขันต่ออะไรอย่างเงี้ยพอบอกว่าเงินดีไปไปเสี่ยงโชคเยอะไปเล่น หวยไปเล่นการพนันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผิดเลยนะครับอันนี้จะจนจะเจ๊งเลยก็ได้เพราะว่า ราหูคู่ธาตุลมไง มาเร็วก็ไปเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าทำถูกต้องถูกกฎหมายเห็นไหมดาวประจำตัวดาวศุกร์เราก็โดดเด่นแถมดาวพุธ เห็นไหมครับดาวสื่อสารเจรจาก็อยู่ในมุมที่ดีอยู่ในภพสุภะด้วยแล้วก็กลางเดือนก็ย้ายมาในภพกัมมะอีกเห็นไหมก็ได้มาจากการทำงานเพราะนั้นเงินทองดีทั้งเดือนครับถ้าใครพื้นดวงเดิมดาวอังคารเด่น บอกเลยได้เป็นกอบเป็นกำร่ำรวยแต่ถ้าใครพื้นดวงไม่เด่น ก็ได้น้อยลงไปนะครับถ้าใครอยากรู้อยากเจาะลึกกันมาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้ยินดีครับ อ่าทีนี้มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างครับโชคลาภคือดาวอาทิตย์ครับต้นเดือนนะครับก็คือ ก่อนหนึ่งก็คือกลางเดือนมิถุนาตั้งแต่ฟังอยู่เนี่ยแหละนะก่อนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวโชคลาภได้ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ มาเยอะแยะเลยช่วงนั้นเสี่ยงกับผู้ชายเลยผู้ชายให้โชคนะครับ แต่พอหลังวันที่สิบเจ็ดแล้วดาวโชคลาภไปรออยู่ในเรือนการงาน อ่าไปหนึ่งเดือนเต็มไปถึงกลางเดือนสิงหา แสดงว่าโชคลาภเราจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินเป็นหลักหลังกลางเดือนไปแล้วก็ทำงานเยอะๆสิครับงานดีดาวพุธมาอยู่ที่สิบสองกรกฎาคมแสดงว่าต้องสื่อสารเจรจาพบปะเจรจาติดต่อบริหาร management อะไรต่างๆทำไปเลยนะครับอันนี้จะดี นะบอกได้เลยแล้วที่สำคัญดาวการเงิน ไปอยู่กับดาวราหูได้เทวีโชคอีก ก็แปลว่าอะไรผู้หญิงผู้ชายตอนนี้ดีหมดให้ทั้งเงินให้ทั้งงานให้ทั้งโชคเอาสิครับ ไม่ว่าจะเพศไหนตอนนี้ไม่ต้องเกี่ยงเลยนะครับหรือจะเป็น แอล จี บี ที เนี่ยโอ้โหก็ก็ยังได้ คือบางคนเนี่ยคือได้คือตอนนี้ดาวได้ทั้งราชาโชคและเทวีโชคใช่ไหมครับไปสัมพันธ์กับโชคลาภและเงินทองเนี่ย เรียกว่าเอามารวมกันเลยก็ได้นะเช่น แอล จี บี ที ไงผู้ชายใจเป็นหญิงผู้หญิงใจเป็นชายพวกรักร่วมเพศรักข้ามเพศ เพศสภาพไม่ตรงอะไรเงี้ยเอาเลยตอนนี้ไปคุยไปดีลติดต่อเลยครับจะดีครับจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้หมดเลยนะครับ โชคลาภกระโดดเด่นหรือถ้าจะแนะนำสิบเจ็ดกรกฎาคมนี่ดูแบบเจาะลึกเลยนะครับก็คือ โชคลาภอยู่เดือนการงานถ้าจะเสี่ยงโชคเช่นเราไปหาลูกค้าว่าลูกค้าเขาเลขที่อะไรออฟฟิศเขาเลขที่อะไรเนี่ยเอาเลขที่เขาไปเล่นเนี่ยมีเกณฑ์จะถูกนะครับนี่ลาภะกัมมะนี่เล่นกันอย่างนี้นะถึงจะถูกแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงครับ อ่าวันนี้มารู้เรื่องงานกันบ้างเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่นนะ เพราะว่ามีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธไปลอยในเรือน การงานนะครับก็หมายความว่า งานจะก้าวหน้าตัวเราทำงานอะไรช่วงนี้จะมีมุมจะประสบความสำเร็จ และดาวมฤตยูอีกดวงหนึ่งเนี่ยเห็นไหมที่เล็งเรามาเจ็ดปีโอ้โหหลายคนคอมเมนต์มาในคลิปดาวมฤตยูบอกว่า หนัก จนเจ๊งจบเลิกลาหย่าร้างเห็นไหมไปหมดแล้วครับเจ็ดกรกฎาคมเพราะนั้นก็ขยับขยายลุยให้เต็มที่ครับไม่มีอะไรผันผวนแล้ว อ่าและมีเกณฑ์จะได้ไปติดต่อกับคนใหญ่คนโตด้วยเพราะดาวอาทิตย์นี่คือยิ่งใหญ่ มีเกณฑ์ต้องไปคุยไปพบปะไปเจรจาแสดงว่าใครที่ทำพวกงานขายงานการตลาดพรีเซนเตอร์อีเวนต์พวกนี้จะได้รับ ความสนใจเป็นพิเศษและงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศงานซ่อมแซมฟื้นฟูตกแต่งอ้าวดีหมด โอ้เรื่องงานจะบอกว่ารุ่งทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนั้น ใครทำธุรกิจก็ขยับขยายใครไม่มีงานก็รีบไปหางานใครทำงานก็จะได้งานดีๆผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มากขึ้นครับโดดเด่นเลย ทีนี้เรื่องครอบครัวกันบ้างครอบครัวอันนี้ต้องฝากต้องระวังต้องไม่ประมาทเพราะดาวเสาร์ดาวครอบครัวเดินถอยหลังพักองศาแต่อันนี้ดีครับที่ผ่านมามันไปพักในบ้านคนอื่นมันก็จะวุ่นวายแต่เนี่ยพักในบ้านตัวเองก็แปลว่าก็จะมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเช่น เขาเรียกว่าอะไรครับพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ค่อยได้เจอกันนะครับหรือมุมเกี่ยวกับของใช้ในบ้านชำรุดทรุดโทรม ดาวเสาร์กับอาทิตย์คู่ธาตุไฟพอดีก็แปลว่าไฟดับไฟไม่ไฟตกไฟไม่ติดเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับหรือห้องครัวแก๊สหมดแล้วก็เปลี่ยนแก๊สอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือขับรถก็เช็ครถก่อนสตาร์ทแบตเตอรี่รถหมดหรือเปล่าหม้อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าดูแลกันดีๆก็จะผ่านได้นะครับไม่ต้องกังวล ในเรื่องความรักนี่แหละครับโอ้โหมีเข้ามาเรียกว่าฮอตที่สุดดีที่สุดก็ว่าได้คู่สายเปย์ก็ว่าได้นะครับแต่เปย์เนี่ยเราต้องเช็คดีๆครับ เพราะว่าดาวอังคารไปเจอราหูเขาเรียกถ้าเป็นคนโสดนะอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสุขคู่ของเขาครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับคนโสดระวังไปเจอคนมีเจ้าของไปเป็นเบี้ยล่างไปเป็นมือที่สองมือที่สามเช็คเลยเช็คมือถือ ถ้าเช็คแล้วไม่เจออ่ะอันนี้แสดงว่าไม่มีโสดจริงอ่ะคุยต่อกันยาวๆได้นะครับแต่ก็มีมุมเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้นะครับอ่อนวัยกว่า ได้หมดเลยนะส่วนคนมีคู่ก็จังหวะนี้ก็เรียกว่าประคับประคองดูแลกันดีๆนะ ดีไม่ดีคู่ให้ตังค์คู่มีเงินมีทองประสบความสำเร็จมาเลี้ยงดูปูเสื่อเราได้อีกเนี่ยเพราะดาวคู่ดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงโดดเด่นนะครับ เราก็ดูแลเอาใจดีๆไงเขาจะได้ไม่ต้องไปมีคนอื่นอ่าเห็นไหมกลางคืนหาอะไรทำร่วมกันหรือดูหนังดูทีวีดูละครมีความสุขร่วมกันหรือจะมีมุมไปกินไปเที่ยวไปพักผ่อนไป entertain ทำไปเถอะครับ แล้วความรักจะดีเขาก็จะไม่นอกใจไปมีคนอื่นเนี่ยครับเห็นไหมเพราะดวงมัน มันจะมีได้แต่ถ้าทำดีกันเนี่ยไม่มีหรอกนะครับอ่าเข้าใจไว้ ส่วนลูกและบริวารนั่นก็คือดาวราหูเห็นไหมที่ผ่านมาอยู่กับดาวมฤตยูเหน็ดเหนื่อยหนักออกอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องอ่าแต่ว่าเปลี่ยนแล้วครับราหูย้ายไม่ใช่ราหูย้ายครับดาวมฤตยูย้ายวันที่เจ็ดกรกฎาคมไปแล้วครับ อังคารมาแทนนี่คู่ธาตุลมแสดงว่าบริวารเราลูกน้องเราจะขยันมากเป็นพิเศษหาเงินให้ทองเราให้เราได้เป็นกอบเป็นกำเพราะนั้นกระจายงานทำให้เต็มที่หรือรับคนใหม่เข้ามาจะได้คนมีประสิทธิภาพขยัน สู้ลุยไม่เกี่ยงงานโอ้โหรับไปเลยนะครับหรือลูกเราจะขยันเรียนมากขึ้น active มากขึ้นดีขึ้นครับอ่าหรือใครลูกจบทำงานแล้วเอาเงินมาให้เราครับโอ้อันนี้ทายดีอย่างเดียวได้เลยนะครับแล้วดูสิครับปลายเดือนดาวพุธย้ายอีกครับ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเข้าสู่เรือนลาภะเจรจาอะไรก็รวยเจรจาอะไรก็ดีปากพารวยมีโชคมีลาภได้หมดเลย ส่วนดาวพฤหัสพักยี่สิบสองกรกฎาคมอันนี้ก็ต้องบอกว่าดีนะเพราะอยู่ในเรือนอริที่ผ่านมาอริเราอาจจะแรงอุปสรรคอาจจะเยอะแต่พอพักองศาก็แปลว่าเบาลงไงอ่าอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเครียดมากกับอุปสรรคเพราะมันจะลดลงไปหรือดาวพฤหัสพักคือเพื่อนเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อนไม่ค่อยมาอะไรก็ว่าไปก็ไม่ต้องเกี่ยวกับเราอยู่แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเราแน่ๆคือโชคลาภเด่นเงินดีดาวตัวเองประสบความสำเร็จคิดอะไรลงมือทำรับรองสำเร็จร่ำรวยได้ครับยินดีด้วย อ่าและสุดท้ายก่อนจากกันไปครับก็ยังฝากเลขมงคลเลขนำโชคสำหรับเดือนกรกฎาคมให้ทุกท่านได้ร่ำรวยเสริมๆกันไปอีกนะครับศูนย์ ห้า เจ็ด สาม แปดครับอ่าระวังหกด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครครับฟังแล้วอยากดูดวงอาจารย์เกศเทวาเต็มๆครับไปฟังคลิปกันต่อได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา